กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยป๊าด้วยนะคะ ป๊าป๊าไปที่เรื่องไปด่านนี้
มันคือด่านอะไรคะ
เลื่อนด่านสุด เลื่อน เลื่อนให้ไปสุดเลื่อนให้มันเป็นด่านสุดด่านสุดท้ายอันนี้แหละ
medium medium สุดแล้วค่ะ house house stage สิบเหรอคะ
หา stage สิเข้าไปเลยค่ะ
medium นะคะ
นาซีก็วิ่งไป
medium แปลว่าระดับกลางนะคะ
หนูบอกเลยหนูไปแอบเล่นมาบอกเลย
อ่ะมันคือเกมอะไรวัตถุวัตถุประสงค์คืออะไรครับไฟไฟ
มัน ป๊าป๊า
the code ค้นหาโค้ดเหรอคะ
แปลว่าเอ้ยอยู่ข้างล่างสามแปดแปดสามแปดแปดใครจะกดป๊าป๊าสามแปดแปด
ไปขึ้น ป้าป้ากด อะไรไหนไปไปไปกดตรงไหนอ๋อตรงนี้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 มีที่กด
สามแปดแปด สามแปดแปด
สามแปดแปดปิ้งตอง
อ้าวสามแปดแปด
ต้องกด C ด้วยไหม
ไม่ใช่มานี่หนูทำเองหลบไป
สามแปดแปดอ่าโอเคกดกดตัว
หลบไป
E หรือเปล่า
โอเคไม่ต้องกด
สามแปดแปดแล้วกดอะไรอ่ะ
สาม
แปดแปด
แปดแปด E โอเคกด E เลยไป
มาโถต้องกด E เอ้าปาออกไม่ได้ E
เอาป๊าป๊าต้องกดเอง
ต้องกดเองด้วยเหรอคะเอา Find the code คือมันจะมีโค้ดซ่อนอยู่เหรอคะลิลลี่ เฮ้ยเฮ้ย หัวปลาทะลุออกมา เฮ้ยปลาไปเจอโค้ดไหมเนี่ย เจอไหม
โอ๊ยรำคาญ
เจอไหมเจอไหม นี่กดอะไร
โอ๊ย
นี่กดอะไร ไฟปลาเจอแล้วห้าหนึ่งแปด
ถูกแล้วหนูหาตั้งแต่หนูเคยเล่นโอ๊ะ
ห้า
ห้า
หนึ่งแปดอี
ห้าหนึ่งแปด
บอมบุมบอมปุ้มปอมบอมบุมบอมบอมบุมบอมบอมบุมบอมปุ้มปอมบุมบุมบอม
ห้า บ้าบ้า
เจออะยัง
ขอเอาค้อนมาทุบมันได้ไหมเอาค้อนทุบทุบทิ้ง
ต้องเอาค้อนมาทุบด้วยเหรอคะ ต้องค้อนทุบก้อนหินด้วยเหรอ เราต้องเปิดเกมออกมาดูไหม รีเจอยัง
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงนะ ดึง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 ป๊าป๊าดูนี่นะป๊าป๊าไม่ใช่ป๊าป๊านั่น Robux ดูนี่นะนาซีก็พิมพ์
นะ
โอ้ฉันกำเพ
นี่ทำอะไรทำไมหัวชนกำแพงได้ เราจะดูโค้ดจากไหนอ้วน
เราใช้ประสาทสัมผัสกินกิน เอ้ยมันบอกเพื่อนทีบอกเพื่อน
ไหนไหนไหนดูตรงไหนโค้ด
โค้ดไม่เจอแต่เจอไมโครเวฟแฮ่ ช่วยกันหาหน่อยเพื่อน
เพื่อนเพื่อน
ช่วยกันหาหัวจะระเบิด
หัวจะระเบิดด้วยเหรอ
ขอพิมพ์มั่วๆได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
เฮ้ยเขากดแล้วเขากดแล้ว
กดเลขอะไร
เขาปีนอันเนี้ยดู อ๋อเจอแล้วป๊าป๊าหนูเจอแล้ว
เลขอะไรคะเดี๋ยวป้าพิมพ์บอกเขา
เก้าสามหนึ่ง
ไอ้มีคนพิมพ์บอกแล้วว่าเก้าสามหนึ่ง
โอเคเก้าไอ้บ้า
เก้า สามหนึ่งทำไมคะ
เก้า สามหนึ่ง
incorrect code ผิดค่ะ
เก้าสามหนึ่งถูกค่ะ
เก้าสามหนึ่งผิดอ่ะ
กด E
เก้าสามหนึ่งกด E โอ้จริงด้วย
แบบโอ้โหเบียดกันหัวตาย
มันกดอะไร
แป๊บนึงป๊าป๊าดูชักโครกดิเราจะดูพวกนี้
ชักโครกไม่มีค่ะ
อะไร รหัสอะไร แกเป็นใครเฮ้ย อะไรลองเป็น สองห้าหก
ไม่มีเลย
ไม่ใช่ สองห้าหกไม่ใช่
ไม่มีเหรอ
เฮ้ยพี่เพื่อนพิมพ์อะไรอ่ะ แต่ว่าพี่บอกสิเพื่อนพิมพ์อะไร
ไม่มีใคร ไม่มีใครพิมพ์อะไรเลย ทุกคนหาคนไม่เจอ
มันทิ้ง เอาห้องเก่าเราเฮ้ย
อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน
สี่ห้าสาม
สี่ห้าสามเพื่อนเอาโค้ดมาจากไหน
ถูกต้องสี่ห้าสาม
เพื่อนเอาโค้ดมาจากไหน สี่
เป็นหนึ่งนะ เฮ้ยอยู่ในคอมใช่ไหมขอดูหน่อย โอ้โห
อยู่ตรงไหนอะคะสี่ห้าสามมันว่าตามเข้าไปเลย เอาเอา อยู่ในคอมหรือเปล่า
เจ็ดหก
เจ็ดหกเก้าเขาบอก
เจ็ดหกเก้าค่ะเจ็ดหกเก้าโอเค
เจ็ด
เจ็ดหกเก้าแล้วไม่โทรไอ้ป่ะ
หกเก้า ใครยืนบังใครยืนบัง
เจ็ด หก เก้า
เก้า ตังตังตังเต้งตังตังเต้งตัง
โอเค ไปด้วยนะขอพิมพ์ชมเพื่อนแบบ ป๊าป๊าอย่า
เพื่อน เพื่อนเพื่อนพิมพ์แล้วครับเพื่อนพิมพ์แล้ว
ไม่พิมพ์ชมเพื่อน
เพื่อนเพื่อนกูจอบ กูจอบไปว่าดีเยี่ยม
เดี๋ยวพิมพ์โมจิส่งไปละกันเพื่อนจะไม่ต้องพิมพ์หรอก กูจ้าเพื่อนเอาเพื่อนอีกคนนึงฮ่าหัวจะปวด
พิมพ์ โคตรไรอ่ะ
แป๊บนึงนะ เอาคัตเตอร์มาหน่อยหนูจะพากล่อง
เก้าเก้าสี่เก้าสอง
เก้าสี่เก้าสองรหัสเก้า
เก้า
สี่
สี่
เก้าสองเก้าสี่เก้าสอง
เก้า สอง อี เขาเปิดได้จริงค่ะ
ฮะ
เพราะเขาหาเก่งมากเลยลิลี่
ป๊าป๊านี่ด่านเดิมหรือเปล่า
ไม่ใช่ด่านใหม่นี่มีรูปแมวอยู่
อะไรนะ
เก้าสี่เก้าสอง เก้าสี่เก้าสอง้
เกาสี่ เก้าสอง
ใช่ค่ะเจอไหม
เฮ้ยคล้ายๆด่านเดิมเลยนะแป๊บนึงนะขอ
สองห้าสี่เขาบอกด่านนี้สองห้าสี่ เขาไปเอามาจาก
สองห้า
สี่เปิดได้ไหม
สี่ไม่ได้เพื่อนโกหก สองห้าสี่โกหกเขาโกหก
สองห้าสี่เก้าเก้าด้วย
สองห้าสี่เก้าเก้าอย่าง
สองห้าสี่แล้วก็ใส่เก้าเก้า
ขอดูเว็บไซต์ ไม่ไม่พิมพ์เก้าเก้า เก้าเก้า ไม่ใช่เก้าเก้าเก้า
ไม่ใช่แล้วเพื่อนโกหก
เพื่อนโกหก จะตบกระบาลแยกเลย
สามแปด
สามแปดเหรอ
หกหก
สามแปดหกหกใช่ไหม
ใจค่ะ
สาม
สาม
แปด หกหก ถูกสามแปดหกหกถูก
สามแปดหกหก
แบบนึง
เพื่อนไปดูอะไรมาเนี่ย คนอะไรคะ
ป๊าป๊าอย่าห้ามแอบดู
เดี๋ยวนี้รู้แล้วนี่รู้แล้วเหรอ
ป๊าป๊าหยุดห้ามห้ามอย่าพึ่ง
นี่ดูจากไหน
อย่าพึ่งนะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ
ได้ค่ะ
ห้า เจ็ดหก เจ็ด
นี่ทำอะไรเพื่อนพิมพ์แล้วเนี่ย
หก หนูรู้ตั้งนานก่อนชาวบ้านแล้วค่ะ
ไอ้เพื่อนพิมพ์เป็นชาร์ปชาร์ปอ่ะ
กู คำตอบก็คือห้าอะไรกันนะอะไรนะหนูลืมห้าเจ็ดหกเก้าบอกเพื่อน
ห้าเจ็ดหกเก้าป๊าป๊าพิมพ์บอกเพื่อน
ห้าเจ็ดหกเก้ายะ
ห้า
บ้าบ้าหนูจะ
เจ็ดหกเก้า
เพื่อนคนที่ถูกดิฉัน
<laughs> อ่าลิลลี่ตอบถูกห้าเจ็ดหกเก้าจริงๆด้วย
หนูจะพิมพ์หนูจะพิมพ์บอกว่าคนที่ถูกมี่ไม่
นี่ คือลิลลี่
อะไรอะ
อยู่อยู่อยู่ในคอมพิวเตอร์แน่อะไรเปล่าวะ
คอมพิวเตอร์ขอนมแป๊บ
ต้องดมก่อน
เฮ้ยมันอยู่ใต้เตียงหรือเปล่ามาเช็คใต้เตียงยังโอ้โห อยู่ใต้เตียงแน่สาบาน อยู่ใต้เตียงหาไปดูดิ
แล้ว แล้วเราจะเช็คใต้เตียงได้ไง
แลมโบกินี่
เฮ้ยเสียงอะไร
อยู่บนหลังคาหรือเปล่าเช็คก่อน เฮ้ยแลมโบกินี่
ไม่ไม่เห็น
เฮ้ยงั้นกระดาษสีขาวๆอยู่ตรงโอ้โห บ้าบ้า ขอนอนแป๊บ
เพื่อนพิมพ์ชาร์ปชาร์ปชาร์ป
ชับชับ
เพื่อนพิมพ์ถามว่าอะไร ไม่เห็นมีบอกเลย
เอ๊ะ อะไร
เพื่อนพิมพ์ชาร์ปชาร์ปชาร์ปไม่บอก ไม่ใช่ไม่บอกเขาพิมพ์ไม่รู้เขาบอกว่าไม่รู้
ไม่รู้
แล้วเราจะไปหาโค้ดจากไหนเรื่อยๆเออเออ
เอิมอะไรอ่ะ
อะไรอะไร
ชับชับเฮ้ยชับชับทำไมเพื่อนทะลุประตูอะไร
เพื่อนทะลุประตูเลยเหรอ
ป๊าป๊าพี่บอกเพื่อนเสียอะไร
อะไร
อะพิมพ์บอก พิมพ์
พิมพ์บอกว่า
บอก
what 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 w h a t what what what
อะไร What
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 what w h a t what อะไร
แป๊บนึงนะขอพิมพ์
เฮ้ยวันนี้ยาวเกินไปแล้ว
คุณคนไทยใช่หรือไม่
<laughs> นี่พิมพ์มาเลย
คุณคนไทยโอ้บาบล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 า
เอามันเป็นมันเป็นตัวชาร์ปเวลาลิลลี่พิมพ์มามันเป็นชาร์ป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 
ชับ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  ชาร์ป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 เพราะว่าเป็นคำหยาบ
หก A หนึ่งหกหนึ่งแปด
หกหนึ่งแปด
หกหนึ่งแปดหนึ่งหรือเปล่า
หกหนึ่งแปดหนึ่ง
หกหนึ่งแปดหนึ่ง
เพื่อนก็พิมพ์ชาร์ปชาร์ปเหมือนกัน
เฮ้ยจริงๆด้วยหกหนึ่งแปดหนึ่งจริงด้วยเฮ้
เฮ้ยจริงเหรออะไรนะ
หกหนึ่งแปดหนึ่ง
ปัง หก ป๊าป๊าอย่าพิมพ์ห้ามพิมพ์บอกกันแค่สองคน
หก
อย่าพิมพ์
หนึ่งแปดหนึ่ง
หกหนึ่งแปดหนึ่ง หกหนึ่งหกหนึ่ง แปด หนึ่ง
เปิดได้ยังโอเคไปกันได้ หรือจริงๆกดอะไรใส่ไปมันก็เปิดลิลี่
เอาเพื่อน
อ้าวนี่มันห้องเดิมนี่
เฮ้ยห้องน้ำห้องน้ำเช็คก็เช็คขอลงน้ำโอ้โหน้ำปลอม
น้ำพองอะ ปะโถไม่มีโค้ด ดึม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 เฮ้ยปาเจอแล้วปาเจอแล้ว
ไหนอะไร
นี่นี่นี่
ฮะ มา
นี่สี่ศูนย์ห้าสี่
อะไรนะ
สี่ศูนย์ห้าสี่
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 ไม่ใช่ป๊าสี่ศูนย์ห้าสี่
สี่ศูนย์ห้าสี่เอ้ามันโดนแบนเลยค่ะ
ไม่ใช่ สี่ ศูนย์ห้าสี่
อ๋อมันโดนแบนค่ะถ้าพิมพ์
เอ้าเอ้ยแกละตูตูรุรุตูตูตูรุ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  มาพิมพ์เอง
ลิลลี่พิมพ์บอกเขาหน่อยสี่ศูนย์ห้าสี่
สี่ศูนย์ห้าสี่
ป๊าป๊าโดนแบน
สี่
แล้วก็เลขศูนย์
ศูนย์
แล้วก็เลขห้า
ห้า
สี่
สี่ สี่ศูนย์ห้าสี่ส่งสี่ศูนย์ห้าสี่
จบแล้วอ่ะ
สี่ศูนย์ห้าสี่สี่ศูนย์ห้าสี่เออ
อ่าจบแล้วจบแล้ว
จบ แป๊บนึง
สำหรับวันนี้เราพอแค่นี้แล้วค่ะมันจบเกมแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ป้ากดเข้าไปในนี้
pass to menu อย่างนี้เหรอคะ
เข้าไปซะ
มันก็อ๋อกลับมาด่านเดิมโอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวหมดเวลาพอดีเดี๋ยวเราไปซักผ้าก่อนเราค่อยกลับมาเจอกันใหม่เฮ้ย
เออ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะครับสำหรับเกมนี้เดี๋ยวเรามาหาโค้ดกันใหม่สวัสดีค่ะ
ใครอยาก
บ๊ายบายฝากช่องหน่อย
ใครอยากทำอันชนี้
ฝาก
เรามีจะพี สอง อี พี ที่สองแล้วสามแล้ว
เดี๋ยวเราก็มาเจอกันใหม่นะคะ
สี่แล้วห้านะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ